ให้มอสมีแฟนได้ยัง
ได้แล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวแม่มอสก็ดุเรา
เหรอ
เจ๊เกลเปิดตำนานบทใหม่ให้คำปรึกษามอสเรื่องหัวใจ เมื่อมอสเพื่อนเกลถามดาราสาวท่านนี้ว่ามอสมีแฟนได้ไหม ซึ่งเกลก็ถามกลับไปว่าแม่มอสจะด่าหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาไปในตัว ถึงแม้ว่าน้องเกลจะอนุญาต แต่ดูจากสายตาแล้วคงไม่ใช่ห่วงว่ามอสจะโดนแม่ด่าหรือเปล่า แต่ดูทรงคงจะห่วงที่จะไม่มีเพื่อนเล่น เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาจากท่องเที่ยวกับครอบครัว หลายคนก็ได้เติมเกลแบบใจฟู เพราะกลับมาปุ๊บก็ขยันสร้างตำนานบทใหม่ มีแฟนแม่จะด่าไหม หลังจากที่เพื่อนมอสถามให้มีแฟนได้หรือยัง เป็นความน่ารักความสดใสที่น่ารักเกินต้านจริงๆ สำหรับน้องเกลดาราสาวรุ่นจิ๋ววัยสามขวบ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในโมเมนต์ไหนน้องเกลก็สามารถสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับแฟนๆได้เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับมอสที่น้องเกลมักจะเรียกอย่างน่ารักว่าเพื่อน ที่มักจะมีคลิปบทสนทนาชวนยิ้มออกมาให้ชมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาไร้เดียงสาหรือท่าทางที่เต็มไปด้วยความน่ารักเกิน จนแฟนคลับนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ สรุปให้มีแฟนได้ แต่เดี๋ยวแม่ก็ดุพร้อมกับก้มหน้าไปคุยเรื่องอื่นกลบเกลื่อน เพราะดูทรงจากน้องเกลก็เริ่มกังวลแล้วว่ามอสเพื่อนเกลจะมีแฟนก่อนแล้วจะไม่มีเพื่อนเล่น
ให้มอสมีแฟนได้ยัง
แม่จะด่าไหม
แม่มอสเหรอ
ได้
ด่าเรื่องอะไรคะ
มอสเพื่อนเกลไม่เกินจริง เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา เสื้อใหม่ที่สัญญาเอาไว้ยังไม่ได้ซื้อให้มอสเลย จะมีแฟนซะและ เด็กสามขวบจริงหรือเปล่าเนี่ย พอทั้งความฉลาดพูดรู้เรื่องเกินวัย แล้วอะไรหนอทำให้น้องรู้ได้ยังไงว่าคำว่ามีแฟนแล้วแม่จะด่า เอ็นความเป็นเพื่อนน่ะเนาะ แถม skill การต่อรองของเจ๊เกลเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ ยังขอเอามือจุ่มน้ำก็ขอเอาลงแขนอีกนิดนึง ขนาดบอกว่าอย่าเปียก พูดไม่ทันขาดคำ เจ๊เกลก็ทำแขนเสื้อเปียกไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาแขนลงอีกเลยนะ
แต่ห้ามเปียกนะ
จะเปียกพอแล้วนะพอแค่นี้พอ แล้วเรา
บอกเลยว่าน่ารักไม่ไหว อยากจะให้มอสลงคลิปยาวๆสักหนึ่งชั่วโมงไปเลย จะได้ให้แฟนคลับเติมเกลกันแบบเต็มอิ่มให้หายคิดถึง ดูทีไรก็ใจฟูทุกที โมเมนต์เจ๊เกลกับเพื่อนมอสก็คือที่สุดแห่งความน่ารักเกินเบอร์ เป็นเคมีที่ลงตัว บอกเลยว่าความน่ารักความเอ็นดูของคู่นี้ก็ไม่ไหว เพราะเวลาที่ได้เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันทีไรก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากโซเชียลเสมอ รองจากพี่ไอซ์เห็นทีก็คงจะเป็นพี่มอสเนี่ยแหละค่ะที่น้องเกลรักสุดๆ เพราะไม่ว่าจะคลิปไหนๆก็เป็นเพื่อนรักต่างวัยที่มีแต่เสียงฮาเหมือนคุยกับเด็กโตไม่เกินจริง วีรกรรมของสองเพื่อนซีจนแฟนคลับแห่บอกเกิดแต่กับมอสจริงๆ แถมความน่ารักของเจ๊เกลก็เพิ่มขึ้น อยากให้เกลตัวเท่านี้ตลอดไปเลยได้ไหม ใครเห็นก็ทนความน่ารักไม่ไหวโดนตกกันไปตามๆกัน และตอนนี้เจ๊เกลก็ใกล้จะไปโรงเรียนซะแล้ว ก็แอบใจหายเบาๆเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ก็ตื่นเต้นแทน เพราะว่าน้องเกลเก่งมาก อยู่ที่ไหนปรับตัวก็เก่ง เกลคงเป็นขวัญใจทั้งคุณครูและก็เพื่อนๆอีกตามเคย ไม่ต้องห่วงมอสจะมีแฟนก่อนนะ เกลคงได้เพื่อนใหม่ที่โรงเรียนก่อนแน่ๆ